สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ก็ มานั่งรอนะครับผม ทีมงานต่อนกเขาใหญ่ครับซึ่งผมก็เลิกงานนะครับ <laughs> ก็ได้มา แต่นั่งรอทีมงานอยู่อย่างนี้แหละครับผม เมื่อวานนี้เห็นว่าหมานไปหนึ่งแต้ม นะครับผมดูแล้วสงสัยเหลือเกินใช่นกหนุ่มหรือเปล่าหรือยังไงเหมือนลายคอมันยังขึ้นไม่เต็มไม่สุดยังไงไม่ทราบเหมือนกัน
ครับสวัสดีครับผมเอาวันนี้ สองเก้าจัดแล้วครับ สองเก้าจัดผมแล้วครับ สวยสวยครับสวย สองเก้าจัดให้ยางงามเลยครับ วันนี้ครับ จัดให้ สวยเลยครับ ฤดูกาลนี้แต้มแรกครับแต้มแรกของสองเก้าครับผม ขอบคุณครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
เดี๋ยว ค่อยถามเจ้าตัวนะครับผม พีภูแล้วครับพี่น้องครับจันแหลมนั่นเอง อยู่ข้างล่างนี่แหละผมลงไปท่านบอกว่าลงไปไม่ได้ครับมันเละ นะครับนี่ดีแต่ช่วงนี้แหละช่วงทางทางลงมาดีๆแต่ว่าเข้าไปในนาของท่านนะก็คือ เละนะครับท่านบอกว่าให้รอตรงนี้แล้วท่านจะขี่รถขึ้นมานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าหว่านข้าวนะครับชาวนาหว่านข้าวกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับข้าวนี่เขียวชอุ่มแล้วครับตอนนี้ เหมาะที่จะลงต่อนะครับแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีคนมากวนนะครับอ่า แต่ยังไงไม่รู้ว่าหมานหรือเปล่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้โทรผมเพิ่งจอดรถครับพี่น้องครับ ถือว่ามากินบรรยากาศด้วยแหละนะครับไม่ได้มา นานแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นสายป่าภูเขาครับพี่น้องครับ ภูพานนะครับภูพาน อ่าเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของอำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วนะครับ นะนี่ นี่แหละ นะครับภูเขา อ่าไปถึงนู่นเลยนะครับ บรรยากาศนะครับก็เขียวชอุ่มครับพี่น้องครับ เพราะว่าฝนตกดีครับช่วงนี้อ่ามีวันนี้แหละแดดผมขี่มาเมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดครับนึกว่าจะมีฝน พอข้ามฝั่งมาทางนี้ก็ มีแสงแดดนะครับ ก็คงจะต้องได้นั่งรอนะครับตรงนี้แหละ อ่าไม่ ลงไปหรอกครับรถเดี๋ยวรถติดลมครับ อ่าอยู่ตรงนู้นนะครับผมนกมัน ลงข้างล่างหมดแล้วครับนกช่วงนี้นะครับเพราะว่าอยู่บนภูนี่ก็คือมันไม่มีที่หากินหรอกครับนกอ่ะ อ่าเพราะว่ามันเป็น ต้น อ่า ต้นไม้หนาๆเลยครับผมนะบ้านผมจะเรียกว่า อ่า ต้นเหมือนต้นไผ่ต้นต้นเพกนะครับป่าเพกเนาะในภาษากลางไม่รู้ไงว่าเขาเรียกอะไรนะครับป่าเพกมันจะเป็นคล้ายๆต้นไผ่นะครับที่ขึ้นแบบว่าปกคลุมพื้นดินนกก็คงจะนี่แหละครับ ลงมานะ อ่ายังไงเดี๋ยวรอดูครับบรรยากาศเย็นมากๆครับตอนนี้นะ น่าจะมี เหมือนพ่อบัตรนะครับมานั่งจิบจิบอย่างเงี้ยนะคงจะดีนะครับ <laughs> เอาเอาโอเคครับรออาจารย์แหลมครับนะผมก็คงจะนั่งดูบรรยากาศวิวภูไปก่อนแล้วครับผมได้แต่เลี้ยวมองครับให้นก บินผ่านไปผ่านมาแต่ตอนนี้ไม่มีสักตัวเลยครับยังไม่มีตัวไหนบินขึ้นบินลงเลยเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวรอครับเผื่อทีมงานหมานครับ ครับก็มาเรียบร้อยแล้วอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงหมานไหมนี่
หมอครับมือนี้ว่ามันเลย
มีเห็นว่ามีคนกวนเหรออาจารย์เนาะตรงนั้นน่ะ
ครับ
<laughs> ให้ลองดูนะครับเออนึกว่าจะไม่มีคนกวน สรุปแล้วเข้าไปอะไรอาจารย์
เบิ่ง โอ้พอ
ไปอะไรนะไปดูน้ำเหรอ
ครับเบิ่งน้ำเบิ่งอันนี้แหละ
<laughs> ออกกี่ต่อไปนี่
สองครับ
โอ้โหครับแอบมาเบาๆเลยนะครับนี่ไม่บอกเลยอยู่จนค่ำจนมืดเลย โอ
มอลงหัวเห้ยียบเลย
เป็นไงข้างล่างนกพอมีไหมอาจารย์
ครับพอมีครับ
เนอะโอ้แต่ตอนเย็นนะครับพี่น้องครับผมอยู่ตรงนี้นั่ง ชิวๆบรรยากาศโอ้โหนกเต็มเลยครับตรงนี้ นะ
ไหลครับ <coughs> ไหลอยู่
แต่แปลกนะอาจารย์ผม นั่งดูนะ ไม่บินผ่านนะนกมันยังไงหรือว่ามันอยู่ยังไง่ฮะ
นี นกมันอยู่ผ่านลุมมันมันนอนอยู่ผ่านลุมนี่
อ๋อ ครับ
นกก็จะบ่ขึ้นสูงนอนสูง
อ่า
มันจะบ่ขึ้นเสียมันจะบินขึ้นมันว่าหลังขาวอยู่มันบินซ้ำอยู่เนาะ
ครับ
อยู่บนลุบนี่นก ใส่นี่
อ๋อ
เห็นนั่น
สรุปใช่ครับเนี่ยมัน <coughs> บางตัวก็จะกำลังจะลงมาครับพี่น้องครับเนี่ยเห็นผมอีกปุ๊บเนี่ยก็บินกลับเนี่ยครับไปจับ
นี่นอนนอนในหิมทั้งหิมสาทั้ง
แต่ถ้าแต่ข้างในนั้นไปต่อไม่ได้นะครับเขตเขตป่าสงวนเขานะครับเข้าไปลุยไม่ได้
นี่แหละมันสีว่านี่แหละนก
อ่า
นอนนี่มาเอาปลาไผ่ปลานี่แหละ
ครับ ก็คิดว่านกน่าจะกินแถวนั้นเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับแม่นครับ
มันไม่ลงมาเพราะว่า ข้าวมันโตแล้วอาจารย์แหลม
แม่น งั้นลงมากินเนี่ยลงมากินน้ำมันมองเขาเจ้าว่านสาม
อ่า
มองเขาเจ้าว่านสามมันก็มี
อ๋อก็คือหากินแบบว่าแต่ว่าจะให้กินช่วงเหมือนแบบตอนที่หวานแรกๆไม่ได้
บ่ครับ
อ่าเพราะว่าข้าวตัวนี้เขียวหมดแล้วนะครับนี่
แม่นครับซุ่มเขียวก็เขียวซุ่มผมแต่ของผมก็ยังมีเม็ดเขาอยู่ผมวันสามมีทั้งลุมอะไร
อ่า อ่า
มันก็มีพอได้กินอยู่เขามันก็กินได้ยาได้
ครับ วันนี้ผมก็เอาช้างมาปล่อยป่าครับพี่น้องครับ
มองกัน
<laughs>
มองกัน ฝากทุ่งนี้ไปเขาเจ้าก็หัวตะวันวันเสียงเขาเจ้า
อ๋อว่าอยู่ทำไมไปต่อตรงนี้นะครับ
ปั้นเล่น เพราะว่าจะไปเพราะว่าจะไปฝากกันไปอีกมันมัน
อ่า
กล้วยมันอ้อมแมงแต่ตัวหัวมองเลี้ยงงัว้
โอ
มันก็มาจงทางไว้เขาเจ้า
เจ้าของที่เขาหวง
มันเป็นที่เขาสั่งผลอาจารย์ มันเป็นที่นั่น
อ่า ครับอ้าวก็เป็นธรรมดา
แต่ว่าก็จงทางไว้เที่ยวนี้ว่ามันนั่น
นะครับเขาหวงเนาะเขาไม่ว่ากันละตรงนี้ที่เขา
อืม
เราก็ไปที่ไม่ ไม่อ่าล้อมตัวไหนมาอาจารย์วันนี้
เอาบักอ่างกับบัก อุบลครับ
เมื่อวานเป็นไง ตัวหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็บักสองเก่าครับ
เจ้าสองเก้าจัดหนึ่งแต้ม
ครับ
เห็นว่าผมผมผมดูที่อาจารย์แหลมส่งให้เหมือนนกวัยรุ่นด้วยอาจารย์
ใช่แม่นครับนกกำลังพ่อเป็นวัยรุ่นครับ
โอ้ก็คือลายคอกำลังขึ้นเต็ม
ขึ้นเต็มแล้วแต่ว่ามันยังขามันเบิ่งเบิ่งขามันแม่อาจารย์ขามันยังเป็นขาหน่อยๆอยู่ขานกนุ่มอยู่
สีดำไหมหรือว่าสีออก
แดงๆครับที่เอาแดงๆครับ
อ๋อแดงแดงแสดงว่าออกจากดำมาแล้วไปสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วแสดงว่าเริ่มเป็นนกโตแล้ว
ครับ ครับครับกำลังที่เป็นกำลังที่เป็นพ่อมันวาวกับวาวรุ่น
ครับ คูไหมคูไหมวันเนี่ยตัวนี้
เมื่อวานโบคู่แต่ว่านี่เสียงมันขันข้างๆมาเนี่ย นี่เสียงมากัน มากันสองเก้าคู่คู่สองข้ามมึงเนี่ยแหละสองเก้า
ตัวสองเก้า อ๋อ
มานี่โดน ว่าโดนมาดอกมัน สองนาทีนี่แหละ
ครับ
นี่เสียงไอ้ยาโดดเอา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 
เออ
แสดงว่ามันมีขยับปีก
ครับ
มันคู่แล้วมันคู่แล้วมันเงียบไปเลย
แต่ว่านกที่มาเหยียบก็คือไม่คูใส่กันแบบสลับกันไปกันมาใช่ไหมอาจารย์
บ่บ่ครับ เข้าไปกับบ่คู่ แบบ แต่ว่าคู่ทั้งนอกไล่ตีเมียนี่คือ คู่ไล่ตีเมียแต่ว่าเขามาหานก ปลาหรือบ่คู่
อืม
เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับคอใจยัน
เอ่อที่เราไปกันนะเนาะ
ไปก็ใจยัน แม่นครับ
คือมันสู้ไม่สุดครับนกมันยังสู้ไม่สุดครับนก
แม่นแม่นครับ มันเป็นจังไงบุมีแต่นกต่อเขาคู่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 
อ่า
แล้วแต่ว่าเต้นอยู่เต้นตุ๊บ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 แต่ว่าบ่บ่ลง
ไม่ลง
แม่นบ่ลง
ครับ
นี่บอกอุบลนี่ก็ ผมว่ามันอยู่ตายอุบลอีก คือ ใส่ได้สิบัดนี้เต้นมาปุ๊บปุ๊บเต้นมาเต้นหลังพออุบลคู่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 ใส่อุบลแต่ว่ามันคู่สองคำสามคำมันก็เท่าแล้วก็เต้นหนาเต้นหลังก็ ไปเลยบินออกไป
อืมแยกย้ายกัน
แม่นครับ
ครับก็เป็นธรรมดาน่าจะขึ้นภูครับนกเนาะค่ำมาครับ
แล้วก็มาเขาอีกเลยวนไปวนมา แม่นครับ
เยอะอยู่ครับนกเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหได้ยินแบบเสียงดีๆหลายตัว
มันใส่ผ้ากันไปอีกใส่ผ้ากันไปทั้งมันมีนกเสียงดีไรอยู่
ครับ ครับ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ครับ
แล้วว่าได้ไป
อ่าตอนนี้ผมกำลังไล่นกผมตีนภูครับให้มันเล่นก่อนนะครับเพราะว่านกบางทีนกที่เราเอามาเนี่ยคือ
ครับ
สังเกตนะครับภูเขานี่คือมันจะ มีเหยี่ยวหลายชนิดเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับแมนครับ
ทั้งเหยี่ยวใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
แมน
เหยี่ยวใหญ่
เหี่ยวน้อย
อ่า บางทีก็มีอินทรีก็มีนะครับหัวขาวก็มีนะ
แมนครับ นี่
ครับมันจะบินสลับกันไปมาครับเนี่ย
ที่อยู่ที่อยู่โซนนี้แหละโซนลง
ครับเพราะว่าอะไรนกเราเนี่ยถ้าเป็นนกทามนกอะไรเนี่ย
เอา
ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอพวกเหยี่ยวแบบว่าแบบ แบบเยอะขนาดนี้อาจารย์
แมนแมนครับมัน
มาแล้วก็ผ่านไปเฉยครับถามว่านกเนี่ยมันมันมันกลัวเหยี่ยว ทุกสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายนาทามสายโคกหรือว่าสายภูแต่นกภูมันจะได้เปรียบเรื่องหนึ่งก็คือ มันเห็นบ่อยอาจารย์
ครับ
มันเห็นอยู่บินข้างบนอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราวางเงี้ยใช่ไหมครับวางเงี้ยคือ มันรู้เลยว่าตัวนี้จะเข้าตีหรือไม่เข้าตี
ครับ
มันจะรู้จังหวะเหยี่ยวที่เป็นป่าแต่ว่าถ้าเกิดนกอ่าพวกเป็นนกทามหรือว่านกอะไรอย่างเงี้ย มาเจอแบบว่าตัวนี้บินไปกำลังจะขันตัวนี้บินมาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันไม่รู้ว่าจะลงตีหรือไม่ลงตีแต่มันกลัวไปก่อน
แม่น
แต่นกภูมันจะได้เปรียบคือมันจะรู้ว่าบินแบบนี้ไม่ลงแน่นอนแต่บินแบบนี้ลงนี่ก็คือ
แต่
มันจะรู้เลยนะครับ
เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ไป ที่ทางบ้านนี่โอ้หาเขา
ฝั่งเรานู่นใช่ไหมอาจารย์
แม่ผม
นะครับฝั่งบ้านอาจารย์แหลมนะครับ
มี ไม้ ไม้ว่าสินำอยู่มีนกเสียงดีอยู่สองสามตัวอยู่
ครับผมนี่แหละผมถึงต้องได้เอามาฝึกครับพี่น้องครับนะเพราะว่ามาฝึกอย่างเงี้ยมันจะเห็นดีครับเห็นเหยี่ยวใหญ่เห็น เหยี่ยวขาวเหยี่ยวอะไรทุกอย่างครับนกมันจะรู้จังหวะนะ
แต่ว่า แต่ว่าเอานี่ก็มีขลมอยู่นกเอานี่ก็มีมีขลมอยู่
ครับอ่าก็น่าจะได้ยินก่อนผมแหละอาจารย์แหลมนะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้หมานวันนี้ว่าจะมานั่งรอเลยนะครับนี่ว่าจะมานั่งดูว่าลายเป็นยังไงนะครับอ่าแต่ว่ามีแต่ตัวแล้วครับลายตัวนี้
เออ มันนี่ลูกน้อง
<laughs> นกป่าไม่ไม่ได้มาไม่ได้ลาย
เพราะว่าลูกน้องว่า ลูกน้องว่าทำงานเลยมื้อนี้
อ่า
มัน สูงสุดเลยมื้อนี้นกนกปลาสูงสุดเลย
เออก็เป็นธรรมดาอาจารย์ต้องทำใจแหละนะครับ
คุณพ่น คุณพ่นคุณพ่นนี่ก็ว่านั่นเด้นี่
จะให้ได้ทุกวันมันก็หมดดีครับนก
คุณพ่นนี่ก็ว่านั่นเด้นี่
อ่าผมก็ได้แต่นั่งดูเขาอย่างนี้แหละพี่น้องครับพอได้
เห็นปะ คุณพ่นคนยังรวนนี่มัน
อ๋อ
คนยังรวนนี่
ครับ
เห็นปะ
ยังไม่สุด
แม่ครับนี่คนยังรวนนี่
ครับผมเออเจ้าอุบล
ดีแล้วเล่นให้มันก็ได้เพื่อนนี่
ครับ
บักอ้างนี่ครับ เอาคุณครู
อ่างไหนนี่
อ้างน้ำเส้นนะครับ
อ๋ออ่างของเซนแม็กครับ
ครับผมเลยตั้งซื้อบักอ้างซื้อมัน
อ่าโอเคครับก็รอจนค่ำครับพี่น้องครับผมก็นั่งกินบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศมองไปภูบ้างมองทุ่งนาบ้างครับมันเป็นความสุขเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นครับ
ความสุขของเรานะครับ
สนใจก็ไปแล้ว
อ่าผมทำงานมาเหนื่อยๆผมก็มาอย่างนี้แหละครับแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะครับมานั่งดูบรรยากาศชิวๆอ่าเอาช้างมาปล่อยสักสองสามตัว
อยู่บ้านอยู่บ้านบ่ อยู่บ้าน อยู่บ้าน
<laughs> เอาโอเคครับเป็นไงอยู่บ้านเบื่อเบื่อใช่ไหมอาจารย์
มันวุ่นวายหลายคน
ครับผม
รำคาญคนเสียงคนเสียงขึ้นเสียงลงผมว่ามัก
อ่า <laughs> เอาโอเคครับก็ไว้ประมาณนี้ครับค่ำมืดแล้วครับนี่นะมองไม่เห็นกันแล้วนะครับก็เช่นเคยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมนะครับโอ้ยว่าจะมาดูลายนกป่าสักหน่อยนะครับไม่ได้ดูแล้วผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ